ข่าวช็อกวงการพี่น้องคะล่าสุดเกิดอะไรขึ้นกับแพรวพราวแสงทองอีกแล้วค่ะเพราะว่าทางเพจหมอลำสตอรี่นะคะเพิ่นได้เอาออกมาโพสต์ค่ะทำเอาหลายๆคนตกอกตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าทางเพจหมอลำสตอรี่ค่ะเพิ่นได้เอาลงมาโพสต์เมื่อ สี่สิบนาทีที่ผ่านมานะคะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอาจารย์กล้าอาจารย์จรประกาศออกจากวงแพรวพราวแสงทองพร้อมนักดนตรีอีกเก้าคน เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการหมอลำเมื่ออาจารย์กล้าและอาจารย์จรไลฟ์สดแจ้งข่าวการแยกย้ายจากวงหมอลำซิ่งชื่อดังแพรวพราวแสงทองพร้อมทีมงานนักดนตรีอีกเก้าคนด้วยไม่ระบุสาเหตุของการแยกทางครั้งนี้เพียงกล่าวว่าขอเคารพการตัดสินใจของบอสเพราะเป็นเรื่องของธุรกิจนะคะทางวงแพรวพราวแสงทองได้มีการเปิดออดิชั่นนักดนตรีทีมใหม่และได้เชิญนักดนตรีทีมเก่าทีมเก่าเข้าร่วมออดิชั่นอีกครั้งแต่ทีมเดิมเปิดทางให้ทีมใหม่ได้เข้ามาทำหน้าที่แทนพร้อมยืนยันไม่มีข้อขัดแย้งกันและแยกทางกันด้วยดีนะคะเรายังรักและ เรายังรักกันเหมือนเดิมถ้าว่างตรงกันก็ยังสามารถร่วมงานกันได้อาจารย์นักดนตรีกล่าว พร้อม พร้อมเผยความรู้สึกว่าแม้จะใจหายเพราะไม่ได้ลาออกแต่ถูกแกล้งให้ออกก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวงการ ทั้งนี้นักดนตรีทีมเดิมกำลังจะเริ่มต้นเส้นทางใหม่กับวงดอกแค และฝากแฟนคลับให้ติดตามและ ให้กำลังใจต่อไปด้วยจะไม่ลืมบุญคุณบอสแพรวที่เคยให้โอกาสได้ทำหน้าที่ร่วมกัน ขอบคุณจากใจจริงๆครับ นี่คือทางอาจารย์นักดนตรีทางด้านอาจารย์จรนะคะ โพสต์ในครั้งนี้นะคะพี่น้องคะแล้วล่าสุดค่ะหลังจากที่ เป็นเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นพี่น้องคะกระแสคอมเมนต์ทีนี้พี่น้องคะถล่มทลายมากๆแล้วก็เป็นความคิดของหลายๆคนพี่น้องคะที่ออกมา แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ บางคนก็บอกว่าบ่มีงานบ่ บ่มีงานเนาะพะนะพี่น้องบางคนก็ ออกมาคอมเมนต์ว่าบ่มีงานเนาะว่าซั่นพี่น้องอ่ะอย่าพูดแบบนี้ค่ะนางบอกว่านางยกเลิกเจ้าภาพบ่แมนบ่บ่แมนงานบ่มีนะคะพี่น้อง อย่าเอาความจริงมาพูดรู้ๆกันอยู่อ่ะสู้ต่อไป เรื่องปกติอย่าเยอะแม่รักหนูนะ ทุกคนก็มีภาระต้องใช้เงินดำรงชีวิตไผมันสิมาอยู่แบบบ่มีเงินใช้ อืม พี่น้องดูดิคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือแตกต่างกันออกไปนะคะ อ่านดีๆจ้าไม่ได้อยากหนีแต่มีคนทำให้ต้องหนี เอาทีมใหม่มาออดิชั่นเหมือนกดดันให้ออกนะคะนี่เขาแกล้งออกในกลุ่มปิดนานแล้วจ้านะคะสำหรับบางคนก็ออกมาอ่าเห็นนะคะมันมันมีที่ไหนออดิชั่นทีมนักดนตรี อืม ไหนบอกจะเปิดวงสองถ้าเป็นถ้าเป็นข่อยก็จะโล่งเพราะมีหัวหน้าที่มีกระแสด้านลบหลายมากมากกว่าทางบวกขอแยกย้าย ขอ ไม่ร่วม บ่ร่วมคือกันข่อยอยากอายคนมาสั่นพี่น้องอืม เอาวงลิเกมาเล่นแทน แล้วเขาก็ไปอยู่วงอีกฝั่ง คำสั่งนี้มาจากบอสใหม่ติมาสั่นพี่น้องอืม น่าจะเอาวงลิเกมาเล่นแทน อ่าพี่น้องสู้ๆเด้อบุญไผบุญมั่นกำไผกำมั่นว่าสั่นพี่น้องเปิดรับใหม่แต่เชิญคนเก่ามาเป็นไผกับบ่มาดอกเปิดรับใหม่ก็เท่ากับไล่เขาออกนั่นแหละนะคะ ให้ออกแล้วยังบอกกลับมาออดิชั่นใหม่ได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ เขาออกกันเรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะบ่มีงานไผจะอยู่ได้สูว่าสั่นพี่น้อง เพิ่นเพิ่นเพิ่งไล่ เพิ่นบ่ได้ออกแต่หัวหน้าให้ออกนะคะเก่า บ่เพิ่นข่อยดีซัวเขาก็ต้องเอาทีมเก่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอ่าข่อยสิบ่ให้ไผมามีอำนาจเกินตัวข่อยเพราะข่อยเป็นคนจ่ายเงินทุกบาทว่าซั่นพี่น้อง เป็นผมผมก็ไป ที่ไหนออดิชั่นนักดนตรีไม่ เหมือนไม่เคยเห็นคุณค่ากันนะคะพี่น้อง เขาแกล้งแต่แต่โดนละจ้าว่าสิแยกกันขั้นข่อยจำบ่ผิดคือมีดราม่าบานนะคะ เพิ่นแยกกันทำงานรับงานเอง บ่รู้ติแกล้งนานละบ่รู้กันติว่าซั่นพี่น้อง เก่าไปใหม่มาคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเรื่องปกติของวัฏจักรการทำงานนะคะ อืมพี่น้องนี่คือคอมเมนต์หลากหลายพี่น้องคะที่เขามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะจังใดก็ตามสร้างสำหรับเรื่องนี้ทางด้านแพรวพราวแสงทองเองเพิ่นก็ต้องเล็งเห็นถึงอ่าประโยชน์ ประโยชน์ของแต่ละคนพี่น้องคะบางครั้งเพิ่นก็สิมีข้อตกลงหรือว่าข้อเจรจากันไว้แล้วนะคะเรื่องนี้อ่าสิเป็นจั่งใดก็รอติดตามพี่น้องคะว่า อ่าทางอาจารย์นักดนตรีเพิ่นสิออกมาเว้าไปอีกแบบใดแต่แต่ทางด้านแพรวพราวแสงทองเองเพิ่นก็ได้ออกมาอ่าเว้าถึงสิมีการปรับเปลี่ยนนะคะอาจารย์นักดนตรีนั่นแหละพี่น้องคะเรื่องนี้เฮาก็ฟังหูไว้หูนะคะอย่าฝ่าไปฟันธงอีหยังอย่าฝ่าไปดราม่า ฟังข่าวให้ละเอียดก่อนแล้วก็ อ่าเบิ่งก่อนพี่น้องคะว่าเกิดจากอันใดหรือว่าเพิ่นมีเหตุผลอีหยังที่หลายๆคนบ่รู้นะคะซึ่งทาง อาจารย์นักดนตรีกับทางด้านบอสแพ้วเองเพิ่นก็คงสิรู้กันพี่น้องคะคงสิตกลงกันหรือว่าอาจสิแยกย้ายกันไปจั่งใดเพิ่นก็ต้องมีการเว้ากันคุยกันล่ะพี่น้องคะแล้วเรื่องนี้นะคะก็ ให้กำลังใจทั้งสองกับสองฝ่ายบ่ว่าสิเป็นอาจารย์นักดนตรีนะคะนะคะทางด้านอาจารย์จรนะคะแล้วก็ทางด้านแพรวพราวแสงทองนะคะก็สู้ไปนำกันถ้ามื้อใดมี นี่ก็ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองกับสองฝ่ายค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ